ห้าก็คือว่าแนวคิดของคนจนเกี่ยวกับในเรื่องของการบริจาคนะครับเขามองว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยค่อยบริจาคแล้วกันนะเหมือนเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนเฮ้ย สิ้นเดือนนี้ไปบริจาคกันพอพอถึงสิ้นเดือนมาเฮ้ยเพื่อนเอ่อ บริจาคไม่ได้แล้วอ่ะไม่ช่วงนี้พอดีไม่ว่างด้วยแล้วก็เอ่อที่บ้านมีปัญหาทางเรื่องเงินอะไรเงี้ยเอ่อช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะมากเลยดังนั้นเอ่อไว้เดือนหน้าแล้วกันนะ นี่คือแนวคิดของคนจนครับส่วนคนรวยเขาทำที่แตกทำแตกต่างกันเลยก็คือว่า อ้าวถ้าอยากบริจาคอ้าวถ้าอยากออมถ้าอยากอะไรก็แล้วแต่ก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลยสิก็หักไปเลยคือได้มาเท่าไหร่คุณก็หักออมไปเลยเนี่ยเพื่อการบริจาคอะไรแบบนี้นะครับผมก็ทำได้เลยนะอ่ะเพื่อเพื่อที่ว่าเฮ้ยเราจะไม่ต้องผัดวันไปเรื่อยๆไม่ต้องผัดเดือนไปเรื่อยๆสิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าครับเพื่อนๆ คน สามเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ บริจาครวมกันมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดบริจาคทั้งโลก ส่วนคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดรวมบริจาครวมกัน เป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้นสิ่งที่แตกต่างนั่นก็เพราะว่าการบริหารเงินที่แตกต่างนั่นเองครับ คนจนเนี่ยเขาจะรอนะครับรอไปจนถึงสิ้นเดือนแล้วค่อยแจกจ่ายค่อยแบ่งปันค่อยแชร์ค่อยบริจาคนะ แต่ถ้าเป็นแนวคิดของคนรวยคือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือหักออมไปเลยหัก บริจาคไปเลยถามว่าคนสองคนนี้มีจิตใจที่แตกต่างกันเหรอผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่เลย คนสองคนนี้มีจิตใจที่ดีมีจิตใจที่เมตตามีจิตใจกรุณามากๆอยากจะช่วยเหลือคนแบ่งปันคน แต่ที่มันแตกต่างกันผลลัพธ์มันแตกต่างกันขนาดนี้นั่นเพราะว่าการบริหารทางการเงินที่แตกต่างกันเท่านั้นเองคือเราสังเกตคนไทยได้เลยนะว่าโอ้โหคนไทยนี่เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็รักการแบ่งปันแล้วก็รักการช่วยเหลือไม่ว่าจะวิกฤตต่างๆเนาะผมแชร์อย่างนี้เช่น วิกฤตน้ำท่วมนะครับวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตเอ่อวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตโควิดวิกฤตถ้ำขุนน้ำนางนอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมทุกคนเราช่วยกันเราแบ่งปันเราเราทำเต็มที่เพื่อ เอ่อ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันทำให้ผลลัพธ์มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเนี่ย นั่นเพราะว่าการบริหารจัดการการเงินที่มันแตกต่างกันครับทุกคนดังนั้นข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผม